บรรยากาศที่วัดห้วยปลากั้งเชียงรายนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ เอฟเฟกต์พิเศษฟ้าฮ้องฟ้าผ่านี้ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่ดูแล้วแปลกนะฮะ
โพสต์เลยค่ะ โพสต์ นานๆจะเจอ โพสต์เลยค่ะ